ก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง JindaPtl นะครับและในวันนี้นะครับผม ก็จะมารีวิว iPhone 11 ครับผม ทุกคนครับก็เครื่องนี้นะครับที่แม่ผมซื้อให้นี่ผมซื้อมาเป็น 128 G ครับเดี๋ยวเรื่องราคาเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันนะครับเนี่ย ก็ตัวกล่องก็ประมาณนี้นะ128 G กันนะของแท้ของแท้นะ นี่ ตาม iPhone นะเดี๋ยวผมจะบอกเหตุผลก่อนว่าผมได้เพราะว่า อันนี้แม่ผมซื้อให้นะครับผมพอดีว่าตอนแรกผมว่าจะเอา 64 G ครับคือมันหมดนะครับผมก็เขาก็ให้ 128 G แบบสุดยอดแบบ ใช้เลยได้หลายอย่างครับมา เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในกล่องมีอะไรครับไปกันนะครับ นี่ครับ ถ้ากล่อง iPhone เวลาของแท้เปิดครับ เปิดช้านี่ เปิดมาเราก็จะเจอเป็นตัวคู่มือครับเอ้าแล้วตัวเครื่องหายไปไหนครับเนี่ยเพราะว่าเนี่ยไอตัวเครื่องเนี่ยที่ผมใช้อ่ะเป็นตัวถ่ายครับผมเนี่ยผมถ่ายวิดีโอด้วย iPhone 11 นะครับทุกคนอย่าเพิ่งตกใจว่าทำไมไม่มีตัวเครื่องเพราะว่า มันจะมา unboxing แล้วก็รีวิวด้วยนะ นี่ก็ในนี้ก็จะมีคู่มือครับนี่ Design by Apple California นี่ครับผมคู่มือก็นี่ครับ สวัสดีพวกอะไรนี่ครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยคือสติกเกอร์ Apple นะครับผม ครับของเขาดีมีเขาแถมสติกเกอร์ด้วยนะ ก็เอาไปติดได้กันเนาะถ้าใคร รู้ดีแบบเวลาใครเพิ่งซื้อ iPhone ใหม่ๆก็ จะได้เครื่องนี้ ก็ต่อไปก็จะเป็นตัวนี้ครับเป็นหัวก้อน ในกล่องประมาณนี้หัวก้อนนี่ก็เป็นเขาเรียกว่าอะแดปเตอร์นะนี่เป็นตัวชาร์จ น่าจะเป็น5 วัตต์มัน เป็นก้อนชาร์จแล้วอะแดปเตอร์นี่ ต่อไปก็จะเป็นตัวหูฟังครับก็ตั้งแต่รุ่น iPhone X เนี่ยมันจะใช้เป็น Lightning เพราะว่า มันไม่มีแบบตัวเสียบหูฟังแบบเหมือนแบบ 6S 6S อะไรพวกนี้ไม่มีครับนี่ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่มีสายแยกครับ มานี้เนาะ เป็นสายเป็น Lightning ครับสายชาร์จ Lightning ก็ถ้าถามว่าสายชาร์จผมหายไปไหนเลย มันกลับเอาใส่กล่องไม่ได้ครับผมก็เลยแบบต้องแยกเอา นี่ครับก็เหมือนทั่วไปครับตามภาษา iPhone เนาะ นี่ก็สายชาร์จนะครับ ของในกล่องมีนี่ครับ แล้วสายชาร์จจะเป็น หูฟังครับหูฟังแบบ EarPods นี่ครับ แล้วก็จะเป็นพวกคู่มือตรงนี้ก็เก็บเอาไว้ เพราะว่าเราก็ไม่ได้อ่านอยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงเรื่องสเปคกันเลยครับคือ iPhone 11 เนี่ยผมจะบอกเรื่องราคาก่อนราคาของมันเนี่ยถ้าเราซื้อแบบ 64 จิกนะครับแล้วมันจะราคา 4,900 บาทนะครับ ถ้าเนี่ย128ที่ผมซื้อเนี่ย ก็จะเป็น28,000นะครับ 28,900 บาทนะครับ ถ้าเป็น256จิกก็จะแพงนิดนึง ก็น่าจะ 30,000 บาทครับ ก็มาพูดถึงสเปคกันเลยครับก็หน้าจอของเขานะครับ จะเป็น Retina LCD นะครับ หน้าจอก็ 6.1 นิ้วนะครับผม น้ำหนักอยู่ที่ของตัวเครื่อง 194 กรัมครับ แล้วก็รอม 4 จิกแรมก็ตามที่เราซื้อครับผม 128 จิกนะครับผม ก็นะครับ เดี๋ยวคิดก่อนนะครับ คิดไม่ออก เดี๋ยวขอเวลาสักครู่นะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของครับสเปคอย่างที่ผมพูดไปแล้วนั่นแหละ ก็ที่เขาใช้เนี่ยจะเป็นแบบ จะมีตัวกล้องครับสองกล้องสองตัวเนี่ยข้างหลังก็จะเป็นมีเลนส์วายครับผม แล้วก็มีเลนส์ ultra wide ครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้ของพวกแบบ iPhone 11 เนี่ย ก็คือโหมดกลางคืนนั่นเองครับ คือเนี่ยเครื่องเก่าที่ผมใช้ 6s พัดมันไม่มีครับ แต่เขาบอกว่ามันจะมีตั้งแต่ iPhone X ขึ้นไปเนี่ยก็ซื้อ iPhone X นะก็โหมดกลางคืนที่ผมแบบอยากใช้มากครับ คือโหมดกลางคืนแบบ เวลาอยู่แบบในรถหรือไม่ก็แสงน้อยมันก็จะมันเป็นโหมดกลางคืนอัตโนมัตินะครับ ไม่ต้องแบบไปปรับได้เนี่ยสุดยอดผมเนี่ยของ iPhone 11 นะก็ iPhone 11 very good นะครับผมแล้วก็การถ่ายวิดีโอเนี่ยถ่ายชัดสูงสุด 4K นะครับผม 4K 30 เฟรมนะครับผมก็ไม่มีมากครับก็Unboxing แล้วก็รีวิวนะครับก็ถ้าใครแบบชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผม กดไลค์ด้วยนะครับ กดแชร์นะครับ กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ตรงนี้เลยครับสำหรับวันนี้เราเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย.